อาจารย์พ่อใหญ่อยากพระองค์ ท่านพระสงฆ์นักหนา เคยกอดหมอนกลางแล้ววันนี้ดีที่สุดมากอดบุตรราชา รู้มีว่าหวานนอก เรานี่ดอกคมใน ดาวเคลื่อนเดือนคล้อยนี่ถ้ามอยลับ พอได้โอกาสหรือเราจะกลับ สู่วังใหญ่ ชื่นบานแล้วนักหนาที่ก็ได้เหมือนใจ หลอกใหญ่มักกะลีได้โอกาสเหล่านี้มา น้ำกลางพลอยมอยลับแล้วนี่กลับตื่นนอน มือมากอดค้อนนึกว่าผัว นี่แต่ฝืนตัวมองหา มองขวามองซ้ายไม่เห็นภัสดา ขึ้นตามแม่มาลา ในผัวข้าอยู่ใด รู้ดีใจนี่มักกะลีแล้ว น้องแก้วพี่รอแต่กอดใจ โมโหก็ตาแล้วนี่จากป่าไพรใหญ่ตามหากาสามี อ๋อนะน้องกาสามี
นั่นแหละแดง
โถ่ องค์ชายสินนรา อีมักขลีรัก หนีซะแล้ว เร็วเปียกเร็วเร็วปูนแก้ว มาลัยครับ มาลัย ช่วยกรุณาซื้อมาลัย เห็นใจคนยากจนช่วยแม่หน่อยครับ ห่างไกลมาแล้ว มักกะลีมันคงจะไม่ติดตามเรามาแล้ว นี่คือบทเรียนที่เอ็งได้ทำกับข้า <laughs> มาลัยครับ มาลัย อะไรเหรอ อ๋อ คุณ กรุณาซื้อมาลัยนี้หน่อยนะครับ ผมช่วยเหลือแม่ผม มาลัยโชคลาภครับ ขอนิตาเมตตาช่วยซื้อมาลัย ตอนนั้นลั่นใจด้วย โปรดกาช่วยแม่ที่จะราผู้ที่น่าสงสาร เดือนกว่าๆแล้วนี้น้ำตาตก ผมจากบ้านต้องสงสารลำบากกายค่ายมาลัย กรุณาเถอะนะครับ ผมมีชื่อว่าเกรียงศักดิ์ครับ เป็นลูกแม่สาวมาจากมาแต่ หมู่บ้านชนแดน แม่ผมลำบากเดือดร้อนป่วยหนัก ผมมีพวงมาลัยซึ่งสวรรค์ได้บันดาลให้ มาลัยพวงนี้เป็นของเจ้าหญิงวีณาจากแต่ดินแดนของพระมหานครเขลางค์นะครับ ใครได้มาลัยนี้ไว้เขาจะให้แต่งงาน แต่ผมเป็นเพียงลูกของชาวนา การศึกษาไม่จบประถม อ๋อ นั่นเหรอ ครับผม
ครับ นั่นเนี่ยช่วยซื้อทีครับ เอ็นดูสงสาร คุณกูจะเลือดเชื่อนะหัวแรงได้นะ ของไอ้บ่าวนั้นอยู่เจ็บตัวกับกูล่ะ
อย่าไปสนใจมัน แล้วคุณจะขายด้วยราคาเท่าไหร่ นี่เราเป็นถึงเจ้าชายสินนรา เธอจะเอาราคาเท่าไหร่ก็ได้ เจ้าชายเหรอ โอ้ ถ้าเจ้าชายอยากขายน้องเกรียงศักดิ์ เราควรจะถวายต่อพระองค์สุดแล้วแต่พระองค์จะทรงพระกรุณา จริงนะเท่งนะ นั้นฉันจะขอทูลถวายพวงมาลัยนี้ องค์หญิงควรจะแต่งงานกับเจ้าชายนะ ขอให้ท่านเป็นผู้ทรงกรุณาเถอะ เอาเถอะไอ้น้องชาย เธอมีน้ำใจ เธอก็เป็นคนเฉลียวฉลาด ฉันจะมอบแหวนธำมรงค์วงนี้ ซึ่งฉันเองไม่มีเงินทองติดตัวอยู่แล้ว แหวนธำมรงค์วงนี้เป็นของส่วนตัว เธอไปขายก็ได้ราคามากมาย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ เอาเถอะ นั้นเราควรจะเข้าสู่นครเขลางค์ ฉันจะไม่กลับไปสู่นครฉันก่อนหรอก เผื่อว่าลูกยักษ์มันจะได้ตามหลงทางฉันแต่งงาน ไปทางนี้ ขอบใจนะหนูนะ โอ้ย เขาเป็นผู้ที่มีความประเสริฐด้วยน้ำใจ ไปนุ้ย เราไปขายแหวน มันง่ายดี
เท่ง อย่าเจ้ากูขายไอ้บ่าววันดักจริง ไอ้ร้อย ลูกอมแหละ ขี้มูกนี่กูวอกนี่ โอ้ย หนุ่ยอุบาทว์ อิ่มอีกทีเท่ง อิ่มสิ้นมูกเลย ไอ้จกหมก น้อง
เพื่อนนี่เราขายขี้มูกคนนั้น
ฮะ ฮะ เอ้ มาเด้ ฮะ พี่มีของดีอยู่สิ่งหนึ่งลูกเอ้อ น้องเอ้อ ลูกอมเหล็กไหลนะ ขี้คร้านที่ไว้แล้วแก น้องตามเจ้าชายเพื่อได้ใช้น้องเอ้อ เอาไหมอะ ว่าไม่เบี้ย อะไรก็ได้ กว่าแจ็คมุกยาก็ได้ เป็นนี่แหละเอานี่ อย่าเอาเปล่า มันไม่เป็นมงคล ครับ ผมยังผ้ายันต์ผืนหนึ่ง เออ เอาละ ผ้ายันต์นั่นอยู่ในกางเกงวอร์มมาดิ เนี่ย เอาไปเลยน้อง ไป
ผ้ายันต์ไรติดเลือดมากันกอง เตียงเลยเตียงเลยจักติดก้นติดไร เหยียดแม่แม่รังไข่อัน บาดลวก พากันเลยขี้มูกเลยแกแม่รังไข่
มีราชาได้ของดีนะนี่รีบกลาไกล ทำมาลงวงไม่นี่ดีใจนักหนา ร้องให้พลางประกาศพลางกลางป่า สักเดี๋ยวมาเจอหน้ามักกะลี ป่าซามา มักกะลี แหวนครับ แหวน ซื้อแหวนไว้สวมใส่สบายครับ ช่วยเหลือคนยากจน ช่วยเหลือคนชรา แหวนครับ แม่ไข่ครับ แม่ไข่ แป้นเยอะ อย่าประกาศได้ด้วยของมึง แหวนครับ แหวน อะไรนะ โอ้ น้องสาว ไม่สบายหรือไง เดินร้องไห้ละน้อง ซื้อแหวนไว้สวมใส่ดิจ๊ะ แหวนอะไรของคุณน่ะ พอดูหน้าตาจะสาวสาว สาวนัวบ่าวจะขายแหวน นี่เกิดมากับแฟนหรือน้องดูมองสิ น้องรัก ซื้อแหวนไปสวมใส่เถอะนะจ๊ะ แหวนอะไรของคุณน่ะ เป็นแหวนเพื่อความกตัญญูครับ ผมจะไม่ตีราคาหรอกครับ ซื้อแหวนนะครับ แถมผ้ายันต์ อ่ะ ใช่ แม่มละก้องเป็นสังกังติดมือกูขึ้นลุ่มล่ามแล้ว แหวนอะไรนะคะ เป็นแหวนทอง ฉันขอดูหน่อยได้ไหม ฮะ นี่คุณนี่มันแหวนผัวฉันนี่ คุณไปได้มายังไงฮะ คุณไปปล้นไปขโมยมาเหรอ ผัวฉันอยู่ที่ไหนอ่ะ คืออะไร นี่มันแหวนขององค์ชายสินนราใช่ไหม คุณจะบอกว่าผัวฉันยากจนขายแหวนไม่มี ผัวฉันอยู่ที่ไหน คุณไปปล้นมาเหรอ ขโมยมาเหรอ ไม่ปล้นกับแบบว่าแกลับลืมเราลักดีแล้ว เบอร์ใด ฮะ จะไปพูดหรือว่าเราลัก อ๋อ คนเราอยากขัดใจ อันวันนั้นเนี่ยไม้มวดขึ้นไปก่อนน้ำแช่เรือนกู จึงไม่ได้น้ำแช่ กูเว้นดูกูให้ปืนเตือนดูแกเอาเมื่อนั่นแหละ แต่จ้ามาใครเปลืองมันรอด แต่ว่าก็นำมาน้ำแช่ยังไม่ผิดหวัง ยืนหน้าเจ้ากว่ายังปืนเตือนดูแกเอาเหรอ แกดีใจ กูติดตั้งปี 6 เดือน ลงมาว่าน้ำแช่แล้ว จะถามคุณได้ยินไหม คุณชื่ออะไร ผมชื่อเกรียงศักดิ์ คุณไปขโมยแหวนผัวฉันมาเหรอ ผมไม่ได้ขโมยครับ คุณพูดความจริงมานะ นี่ฉันมักกะลีเป็นเมียเขา แต่คุณเป็นเมียแล้วเห็นผัวมา
จะถามคุณคนนี้ ก็คืออย่างนี้ครับ ผมชื่อเกรียงศักดิ์ครับ ผมอยู่บ้านชนแดน อยู่ๆ แม่ผมป่วยหนัก เทวดาฟ้าดินสงสารผมครับ นำพวงมาลัยโชคลาภขององค์หญิงวีณาในนครเขลางค์มาให้ผม ผมเที่ยวหาพวงมาลัยนี้คือขายเอาเงินทอง
คราวนี้นะคะ
มาเจอองค์ชาย ผมก็มอบพวงมาลัยไปให้ ก็ไม่ได้บอกเขามีเมียหรือไม่มีเมียนี่ครับ คุณให้เขาไปแล้ว ให้ไปแล้ว เขาให้แหวน
ค่ะ
เอาเถอะ ฉันถือว่าคุณเป็นคนจริงพูดตรง ผัวฉันไปทางไหน ไปทางโน้นนะ ฉันจะรับแหวนวงนี้เอาไว้ อ้าว แล้วแม่ผมล่ะ
คุณเอายาวิเศษของแม่ยักษ์โมคันไหม
แม่คุณยังไม่ถึงชะตาชีวิตจะถึงฆาต หายไปใน 5 นาที ครับ ผมขอบพระคุณมากนะ แต่ว่าไปสิ ครับ ผมลาก่อน
ผัวฉันไปทางไหนอะ ไปทางทิศตะวันออกครับ แกว่าปะเนี้ย แกว่าแค้นทุ่ม แกเกลียดว่าคุณอรอ
มันพูดอย่างนั้นเหรอ
ครับ แกว่าคุณนั้นไม่ได้เรื่องไหนนี่แกไม่เอา คุณมักกันดีนี่แกว่า เยี่ยวใส่ผ้า
ไอ้หน้าผี กูจะฆ่ามันให้หมด
ไอ้นุ้ย กูว่ามันนอกค่อยแล้วนั่น ให้เราย้อนๆ เนี่ยมันไปใช่ดิ มึงเชื่อกูนะ กูได้แรกวันนั้นเลยไปยืนบาตรกับพ่อหลวง ถึงมาบ้านนั้นดอนเลย ถึงพอมาพงว่องว่องกูตำจุก กูว่าจุกให้ไปเอิ้น ก็พอพ่อหลวงพลัดพานเลย มาคอยมาบ้านนั้น พอก็ว่องว่อง อู้ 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 ใช่ พ่อหลวงว่าก็แกพลัดเลย ก็ย่อกันทางบาตรว่ากูบาตร
เดี๋ยวคุณพูดต่อดิคะ มันว่ายังไง มันไปกี่คน
ไอ้เปียกกัน มันว่าน้องอันตดเหม็น
ไอ้หน้าผี ไอ้ตัวนั้นสำคัญ ใครอีก
ไอ้พูนแก้ว มันว่าน้องอันขบชู้ ถึงมันให้เจ้าชายทุ่มจะ
ดี กูจะไปฆ่ามันให้หมด ชื่ออะไรนะคุณน่ะ
หนูนุ้ยครับ
จำไว้ เรื่องนี้หนูนุ้ยพูด แต่เรื่องนี้ไม่จริง กูจะกลับมาฆ่ามึงไอ้หนูนุ้ย
กะนี้ฮะ กะนะ ลำนัก เท่ง แต่นี่มึงช่วยสักโล กูไม่เอา
เพื่อนก็ช่วยเสือและกูในโรงเรียน เพื่อนก็ช่วยของที่พัฒนาสังคม เย็ดแม่ กูช่วยเรื่องพันนี้ได้ตาย
ไม่แบบว่ากูลืม กูปล่อยสายแบตยาวจังแล้วกัน ไอ้เรื่อง แต่มันไม่มา ไปแข่งไป
ควังวาจาแล้วนี่ลูกมาลามันแข็งนะ ออกงากานินตาหรือปากูเสีย ได้แหวนละบัตรดาริปากายมุ่งไม่ประสบปีปบเตอ ออกนานั้นปีปบเตอ เชื่อในอาจารย์กึ้งกึด ถือว่าชัยชนะอันนี้เป็นชัยชนะที่สำคัญแล้ว ลืมสัจจะอะไรไปหมดทุกอย่าง มุ่งสู่นครเขลางค์ ฮะ โอ้โห <laughs> พวงมาลัยทอง ใช่แล้ว เอ๊ะ ไอ้หนุ่มนี้มันชื่อไอ้เกรียงศักดิ์หรือเปล่า ไปไหนไอ้หนู ไปนครเขลางค์ไว้มัน อ๋อ แล้วคุยกันหน่อยดิ อ๋อ นี่มานั่นพวงมาลัย ตอนนั้นหรือใจมันอยากได้ มันดูพวงมาลัยแล้วใจมันอยากได้ มันดูพวงมาลัยแล้วใจมันอยากได้ ไอ้มาลัยมีความนี่ก็ลองตามหา มึงชื่ออะไร ทำไมที่จะเข้าพารา พอจะแต่งงานกับพี่นา นี่ธิดาเจ้าวัง อ๋อเหรอ เอ็งชื่ออะไรไอ้หนู ฮะ เรามีชื่อว่าเจ้าชายสินนรา เจ้าชายสินนรา แล้วทำไมต้องเอาพวงมาลัยไปแต่งงาน อ้าว ก็ฉันซื้อมาล่ะ เป็นสิทธิที่ฉันควรจะได้
แล้วขึ้นยักษ์โผก็แล้ว กูก็เสียวแต่ยักษ์เมียเท่านั้น ตื่นแล้วนะมักกะลีนั่น ป่านนี้เดี๋ยวป่าประกันนะเราอยู่แล้ว ตื่นเช้าผัวหนีนี่มักกะลีโกรธนัก ลูกยักษ์จะพยายามตามฆ่าผัว อยู่ที่ไหนนะกูต้องแทงได้ทุกตัว กูไม่กลัว แล้วองค์ชายตายทุกคน ไอ้พูนแก้วอุบาทว์ชาติเขียว พาขาวพารกแทงลูกออกใต้ริมถนน เหลือนายเปียกคนเดียวไว้สักคน ใช่ เพราะมันจนไม่ปิดไว้ให้ ส.ส. สมคิดช่วยสักราย อ๋อ นาน รอดนะมึง ไม่รอดนะ รอดมาแล้ว รอดทั้งนั้นกู รู้จักอยู่ว่าจริงนะมึง แต่ใจยักษ์ไม่แทง ยักษ์มันแทงคนเบลอด้วย คนปัญญามันน่าแทง นั่นมันเรื่องอะไรของคุณนะยักษ์ อันนี้มึงโง่จริงๆ นะเว้ย อ่ะ นี่จะมาว่าเราถึงเจ้าชายได้เหรอ
องค์ชายสินนรา พวงมาลัยนี้ของข้า เอ็งไม่รู้เหรอ อ้าว ใครบอก นี่เอ็งฟังเสียก่อน ข้าเป็นลูกยักษ์ของพ่อของข้านี่ชื่อปราบพสุธา พ่อก็ชื่อปราบไตรจักร ข้าเดินทางมาจากพระมหานครรมโค เนื่องจากว่าพวงมาลัยนี้นะมันไปตกที่ดินแดนนครรมโค เดินทางมาในเมืองมนุษย์ข้าไม่มีความคุ้นเคย ไม่รู้จักเส้นทาง ผลสุดท้ายก็ไปเจอไอ้หนุ่มคนหนึ่งมันชื่อไอ้เกรียงศักดิ์ แม่มันชื่อยายเสา บ้านมันอยู่บ้านชนแดน มีไอ้เท่งไอ้หนูนุ้ยเป็นพรรคพวก มันชวนข้าไปนอนพักค้างคืนที่บ้าน แล้วคืนนั้นไอ้เท่งมันเอาอะไรไม่รู้ไอ้นุ้ยด้วย เป็นบ้องบ้องบ้อง แล้วมีของใบไม้ หั่นแล้วข้าสูบกระดูดเขม่า พอข้าตื่นขึ้นมาพวงมาลัยก็หาย ตามมาก็อยู่ที่เอ็งนี่แหละ โอ้ บัดซบที่สุดเลยไอ้เกรียงศักดิ์ มันหลอกมาขายข้า นั่นนะสิ คืนให้ข้าเถอะ ยักษ์ เอาเถอะ ไหนๆ ข้าก็ได้มาด้วยแหวนที่แลกเปลี่ยนเป็นแหวนประจำตัว เราไปกันที่บ้านชนแดน เดี๋ยวข้าจะจัดการลงโทษมัน ข้าไม่มีเวลาว่ะ ไอ้นี่มันเรื่องระหว่างเอ็งกับไอ้เกรียงศักดิ์ ใจยักษ์มายุ่งเกี่ยวอะไร ถ้าเราเชื่อพรือยักษ์ว่าพวงมาลัยนี่ของมึง ไอ้นี่มันเป็นไปไม่ได้ มันกับมึงมาออกก็ได้ แล้วของนี้มันรางวัลที่ 1 นี่ ถูกใครเคยถือคนนั้นย่อมจะขึ้นเอาเงินกัน มึงวันนี้พูดเหมือนคนนะ อ๋อ นาน ข้าจะให้เอ็งไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่รู้ ข้าถือสิทธิของข้า ไอ้พวกมารพาลานี่มันอยากได้มาลัย เมื่อหน่อไท้ไม่ยอมเราก็พร้อมแย่งชิง ถือว่าได้กูจะต้องแต่งงานแน่ มีพันแผลก้าวพาราง่ายเจ้าหญิง จับกระบองของมารทำการแย่งชิงแล้ววิ่งเข้าตะลุยลาย บอกว่าเจ้าชายไม่ยอม มันจริงอย่างพูนแก้วว่านั่นแหละ ไอ้พวกยักษ์พวกมารนี่มันพาลเปียก หากข้าเสียท่า จัดการทำลายพวงมาลัย ไปที่บ้านชนแดนกับข้าก่อนไม่ได้เหรอ ข้าไม่ไป มอบพวงมาลัยนะ ข้าไม่มอบ ไม่มอบตาย โอ้ย ไอ้มนุษย์บัดซบ เอ็งตัวแค่นี้ คิดจะทำลายพวงมาลัยแล้ว องค์ชายครับ องค์ชายยอมแพ้ ข้าไม่ยอม ทำลายพวงมาลัยเดี๋ยวนี้ ไปหยิบพวงมาลัยมา เอามามอบให้ข้าแล้วยกมือไหว้ ข้าก็จะไว้ชีวิต ได้ยินไหม ข้ายอมตาย หยุดนะ เอ็งเป็นใคร มักกะลีลูก หนูมากันเนี่ย นี่ผัวของหนู มักกะลี ลูกของพระแม่เจ้าโมคัน เทพยิ่งใหญ่ของยักษ์ ใช่นะสิ ข้าไม่เชื่อ ต้องแสดงหมัดสั่งพญามารให้ข้าดู นี่ไง เออ ใช่ว่ะ เออ ยอม ยอม ลาผัวกาเมียมา งานนี้ผัวฆ่าเมียมา มันจะฆ่าผัว มิต้องกลัวเมียมา สินนรามิเสีย ลุกขึ้นดิคะ เมียมาแล้ว
โยไม่ทันลงล้อแม่งแล้ว กูว่าแล้วไอ้พันติดตาแล้วโจทย์ร่วม มันเวรนักหนาเวรกู เกิดมาตั้งชาติไม่อ่อนที่ได้มีชีวิตสุขสักทีหนึ่ง อยู่บ้านก็เหมือนสิ้นเดือนพอรับเงินเดือนนี่นั่งให้บายใจ เดี๋ยวค่าไฟถึง เดี๋ยวค่าน้ำถึง เดี๋ยวค่าตู้เย็นไม่มีได้นอน
มักกะลีของฉันเองเหรอ ค่ะ โอ้ ฉันนึกแล้วว่าเมียฉันต้องมาช่วย
ค่ะ คิดถึงเมียอยู่เหรอคะ
คิดถึงครับ
แล้วทำไมหนีเมียล่ะ
ใครบอกว่าหนี ฉันมานั่งคิดกับเปี๊ยกและพูนแก้วนะ มานั่งคิดว่าฉันนี่เป็นถึงลูกพระมหากษัตริย์ แล้วแม่ยักษ์หมอครรภ์เป็นคนที่ควรแก่น่าเคารพอย่างสูงสุด ฉันจะนำเธอไปเหมือนอย่างกับซื้อขนมซื้อข้าวเหนียวมันน่าเกลียด พูนแก้วก็เลยแนะนำว่าเราควรจะไปนำกองเกียรติยศ เพื่อที่จะมานำเธอกลับนคร นี่ฉันมาทำพวงมาลัยดอกไม้เพื่อจะไปสวมให้มือเธอ สวยไหม
อ๋อ นี่เหรอคะ
ใช่ละสิ
อ๋อ นี่มอบให้น้องเหรอ
ก็ใช่ดิ เมียฉันเนี่ย ไม่มอบให้เธอแล้วมอบให้ใคร
โอ้ ขอโทษนะผัวนะ
ก็หมายถึงว่าคุณไม่หนีใช่ไหม ถ้าหนีฉันฆ่านะ จ้า ฉันไม่หนี
รอดตัว
จ้า
ไม่รู้ลอง